สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ทำเอาแฟนๆใจหายไปตามๆกันเมื่อล่าสุดนินิวศิรารัตน์สาริกา ซีอีโอน้ำปลาร้าภรรยาของเพชรสหรัตน์นักแต่งเพลงลูกทุ่งชื่อดังได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์สามีภรรยากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังตัดสินใจอยู่กินด้วยกันมากว่าสองปี โดยนินิวได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าตอนนี้จริงๆแล้วนิวกับพี่เพชรเราได้ห่างและจบความสัมพันธ์กันมาระยะหนึ่งแล้วจึงอยากให้ทุกคนเข้าใจซึ่งเราได้คุยกันแล้วมันมีหลายเหตุผลที่เราไปต่อกันไม่ได้และนิวก็ไม่อยากจะพูดหรือลงดีเทลอะไรที่มันละเอียดมากที่ผ่านมาเราสองคนก็คิดว่าทำดีที่สุดแล้วซึ่งเราจบกันด้วยดีและขอให้ทุกคนให้เกียรติในความคิดและการตัดสินใจของเราทั้งคู่ส่วนนิวก็ move on และทำงานขายน้ำปลาร้าตำนัวต่อไป
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright ที วี ขอบคุณค่ะ